นังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโย อิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสพัน วิปุคาเรอภิเสเกสัมปพุทธา
สิดน้ำมนต์มาสิดน้ำมนต์
นังอัมปปัน
ว้าวของแท้
ปะโมทันเทียสุนาคาตังสุมังคารังสุภาพัง สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยนตังพรามจาริสุปทาคินัง มังวาจากามังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณินทิม ปทาคินาปทาคินานิกาตวารรพันตันเท ปานาคิเน ปฏิสังขโย นิสุปินทปตังปฏิเสวามิ เน วันทวายานามันทายานามันทนายานาวิพุสนายา ยาวันเทวาอิมัสสกายสติติยายาปนายา วิสุปารติยา รามจาริยานุขมายา เอติปุรานัญจเวทนังปฏิสังขามินาวันจ
เออตัวดีอยู่นี่เอง
เว 85 ยาตา จะเม
น้ำเด่นราคาน้ำเด่นราคาเพราะท่านนานๆน้ำค่ะของแท้
จะ
แท้
สัง
เอ้ยเอาทางมา
เอาไหมเอาไหมอีกรอบ
เอาไว้เอาไว้
โกโก้ให้ไหม